สวัสดีครับ วันนี้ Gadget and Play จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เป็นหูฟัง Shure SE ห้าสามห้า นะครับ Special Edition เป็นหูสีแดงแป๊ดเลยครับ เป็น Limited Edition ที่ตัวนี้จะผลิตแล้วก็วางจำหน่ายในเอเชียเท่านั้นนะครับ แพ็กเกจสวยมากครับ เพราะว่าเป็นหูฟัง High End แล้วก็ราคาสูงมากครับ ด้านใน อันนี้ก็จะบอก structure นะครับ หรือบอกโครงสร้างของตัวหูฟังนะครับ ว่าแต่ละ part มันเป็นอะไรบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะมีสเปคนะครับ ของตัวหูฟังแล้วก็มีของนะครับที่แถมมาในกล่องด้วยเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ ก็หูฟังตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังที่ผลิตในจำหน่ายในเอเชียเท่านั้นนะครับ โดยที่ทาง Shure เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ ทำให้ช่วงของความถี่ของหูฟังเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้รองรับดนตรีได้หลายแนวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เปิดมาข้างในนะครับ ก็จะเจอเป็นของอยู่ข้างในเลย แพ็กเกจไม่ได้มีอะไรมากครับ เราเอาออกมาดูกันดีกว่านี่นะครับตัวหูฟังเป็นหูฟังที่ตรงนี้สามารถถอดสายออกจากตัว housing ได้นะครับ เพื่อที่เวลาสายมีปัญหานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสายได้ทันทีนี่ครับ จะมีเลขเขียนอยู่ครับว่า ห้าสามห้า ก็งานทำดีมากครับ สำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็เป็นหูฟังสาม driver นะครับ มี tweeter หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัว วูฟเฟอร์ สองตัว มาดูกันที่ของที่ให้มานะครับ อันนี้เป็นกล่องเก็บหูฟังนะครับ ซึ่งให้มาด้วยด้วย ข้างในนะครับ จะมีตัว โฟมมิ่งนะครับ ที่เอาไว้เปลี่ยน หลังกล่องจะเขียนว่า สาม ไซส์นะครับ มีอย่างละ สาม ไซส์ ก็คือมีตัวโฟม sleeve นะครับ สาม ไซส์ S M L นะครับ แล้วก็ Soft Flex Sleeve สาม ไซส์ แล้วก็มีตัว Yellow Foam นะครับ ที่เป็นตัวแบบใหญ่ครับ แล้วก็มีตัว Triple Flex มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าของแถมเยอะดีครับ แล้วก็มีตัวทำความสะอาดหูฟังให้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นตัวปรับเสียงนะครับ แล้วก็มีสายต่อ เป็นอะแดปเตอร์ต่อเป็นหัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตัวลดทอนเสียงนะครับ ก็หลักๆก็มีเท่านี้แหละครับ เป็นหูฟังที่ถือว่าเป็นรุ่นสูงสุดเลยนะครับของ Shure ซึ่งสวยมากครับสีแดงใส่แล้วเด่นเลยครับ วันนี้เราก็ขอจบการแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ